เราอยู่กันที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ และแน่นอนว่าเรามาอยู่ที่นี่กับรถ TOYOTA Hilux GR Sport ซึ่งเป็นรถที่ในประเทศไทยถือว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถกระบะที่มีสมรรถนะที่แบบว่าแข็งแกร่ง โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจึงได้เชิญสื่อมวลชนจากไทยกว่า ยี่สิบ ชีวิต มาชมเบื้องหลังรถกระบะ ไฮลักซ์ รีโว่ GR Sport ซึ่งสำนักออกแบบและพัฒนาแห่งนี้ทำงานร่วมกันระหว่างทีมวิศวกรจากออสเตรเลียและไทย โดยใช้เทคโนโลยีเสมือนจริงล้ำสมัย และใช้ดินจากเยอรมันเพื่อนำมาปั้นเป็นโมเดลรถมีความละเอียดใช้เวลานานถึง สอง ปีก่อนที่จะเริ่มต้นผลิตรถได้ในเชิงพาณิชย์ การดีไซน์ทั้งหมดมาจากที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ไปผลิตที่เมืองไทย และวันนี้ได้ส่งกลับมาให้เรามาทดลองกันสถานที่จริงที่เรียกว่าเป็นแหล่งที่พัฒนา ประเทศออสเตรเลียนี่ถือว่าเป็นประเทศที่มีภูมิอากาศได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นทางเรียบหินโคลน เพราะเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ แล้วก็ทำให้รถที่ผ่านการพัฒนาจากที่นี่เนี่ยสามารถพิสูจน์สมรรถนะของตัวเองในหลากหลายรูปแบบทำให้การใช้งานจริงๆของเขาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถที่จะใช้งานของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยคณะสื่อมวลชนได้นั่งเครื่องบินจากเมลเบิร์นไปลงที่พอร์ตออเกสตาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทดสอบในครั้งนี้ สำหรับ Hilux Revo GR Sport Generation ที่ แปด ที่อัปเกรดขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร ถูกปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และยังมีโหมดสปอร์ตปรับจูนเฉพาะช่วยตอบสนองได้ดีขึ้น หลังจากเครื่องบินแตะพื้นขบวนรถกระบะ Hilux จี อาร์ เอส หรือว่า GRSport ก็พร้อมรอรับอยู่แล้ว เพื่อขับจากทางหลวง Outback Highway มุ่งหน้าไปยังโรงแรมวิวพีนาพาวรีสอร์ทระยะทางช่วงแรกก็เกือบ สองร้อย กิโลเมตร ก็เป็นทางลาดยางขึ้นลงเนิน ดังนั้นการใช้งานก็คล้ายกันการขับในเมืองไทย ทางด้านช่วงล่างก็พัฒนาการควบคุมและยึดเกาะถนนให้ดีขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ ด้านหลังก็แบบแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพ เพิ่มความสนุกในการขับขี่ทั้ง on-road และ offroad ระยะทางช่วงนี้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เป็นช่วง offroad เส้นทางธรรมชาติ โหมดขับเคลื่อนก็ใช้แค่ สอง ล้อ ก็เรียกว่าได้ใช้พละกำลังที่มีอยู่อย่างสบายๆ การทรงตัวบนความเร็วสูงบนถนนลูกรังก็ถือว่าดี การตอบสนองของพวงมาลัยค่อนข้างจะหนักเมื่อความเร็วต่ำ แต่มีความแม่นยำสูงตอบสนองได้ดีขึ้นพร้อม Paddle Shift ให้ใช้เพิ่มความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้ก็มีระบบตัวช่วย ดี เอ ซี สวิตช์ปรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีให้เลือกทั้ง โฟร์ High โฟร์ Low หรือว่าจะขับเคลื่อนสองล้อก็ทำให้การปีนป่ายเป็นเรื่องง่ายๆ ตอนนี้เราอยู่กันบนยอดเขา ซึ่งรถคันนี้สามารถพาเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างสบายๆ เพราะว่ามีระบบตัวช่วยให้เราใช้ได้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็feeling การขับนี่ถือว่าประทับใจ แล้วก็ยังมีตัวช่วยอย่างเช่น ดี เอ ซี ซึ่งแบบว่าทำให้เราขับรถตัวนี้ง่ายมากค่ะ ในวันต่อมาก็ได้ทดสอบ สี่ สถานี ซึ่งทางทีมงานจากออสเตรเลียก็จัดให้ โดยสถานีแรกก็เป็นการขับ on-road ในโหมด โฟร์ High ก่อนเข้าถนนลูกรังขับด้วยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถก็มีการกระเด้งกระดอนบ้าง แต่การเก็บเสียงก็ยังทำได้ดี จากนั้นก็ปีนขึ้นเขาทางลาดชัน ระบบ เอส เอ ซี และระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน หรือว่า ดี เอ ซี ก็ยังวางใจได้ แค่ประคองพวงมาลัยและปล่อยรถไหลลงเนิน หรือว่าจะแตะเบรกชะลอความเร็วนิดหนึ่ง เชื่อว่ามือใหม่ก็ขับสบายแน่นอน ตามด้วยการขับลงลำธารแบบไม่มีน้ำผ่านโขดหินต่างๆ โดยใช้โหมด โฟโล กับแรงบิดมหาศาล ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พละกำลังที่เพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ปิดท้ายกับการขับไต่เขาท่ามกลางหินแหลมคม การขับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะฝนตกทำให้สภาพเส้นทางเนี่ยลื่นราวกับต้องการพิสูจน์ประสิทธิภาพของ Hilux จี อาร์ เอส อย่างไรก็ตามจอ เอ็ม ไอ ดี แสดงภาพมุมของล้อขณะไต่เนินชัน ระบบ Traction Control ก็ทำงานกันขมีขมัน มั่นใจทั้งไต่เขาสูงชัน โดยมีรุ้งกินน้ำ จิงโจ้ หรือว่าบลบี ก็ตามส่งอยู่เบื้องหลังปิดทริปตามรอย Hilux Revo GR Sport ได้อย่างน่าประทับใจ